โอเค อันดับแรกเด็กๆเข้ามาดูในกลุ่มของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มป สี่ ป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม ก็เข้าไปกลุ่มของตัวเองที่มี อยู่ หรือตัวเองเป็นสมาชิกในกลุ่มอยู่ก็เข้าไป อย่างเช่นถ้าเป็นของป หก ก็เป็นลิงก์เว็บนี้ล่าสุด นะครับ เข้ามาก็จะลิงก์มาหน้าเว็บนี้ นะฮะ ถ้ามันเจออย่างนี้ให้เราคลิกกลับไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์หรือคลิกตรงนี้ก็ได้ ตรงใดตรงหนึ่ง คลิกเข้าไป ถ้าเป็นบทเรียนของป หก มันก็จะมีรายวิชาที่เรา ได้เรียนก็คือตัวนี้วิทยาการคำนวณ และก็หน้าที่พลเมือง นะครับ หาเราเข้าไปดูวิทยาการคำนวณก่อนเลยอันดับแรก นะฮะ แล้วก็เข้ามาดูระดับชั้นของตัวเองป ห้า ป หก นี่ไงป หก ป หก จะมีทั้งหมดห้าใบงาน เราเข้ามาดูที่ใบงานเลยอันดับแรก ใบงานที่หนึ่งถึงห้า งานชิ้นที่หนึ่งก็คือใบงานที่หนึ่ง ครับอันนี้คือคำชี้แจงแบบทดสอบก่อนเรียน ให้นักเราให้พวกเราจดใส่ในสมุด นะครับถ้าจดใส่ในสมุดก็คือลอกโจทย์ แล้วก็ลอกช้อยที่จะตอบ แค่นั้นแต่ถ้าเราปริ้น ออกมา แล้วก็ทำการเขียนชื่อนามสกุลบนหัวกระดาษหรือท้ายกระดาษก็ได้ แล้วก็ทำการกากบาทเลือกคำตอบที่ถูก นะครับ ส่วนวิธีการโหลดงานทำไงมาดูที่มุมตรงนี้วิธีการโหลดงาน เข้าไปในมุมตรงนี้ กดเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา มันจะมาหน้านี้ ถ้าใครมีเครื่องปริ้นที่บ้าน ให้กดปริ้นตรงนี้ได้เลย จะเอากี่แผ่นปริ้นให้เพื่อนกี่คนก็ว่าไปไปตั้งค่าการปริ้นเอาแต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปริ้นที่บ้านเราจะเซฟหน้านี้เพื่อไปปริ้นที่อื่นให้กดตรงนี้ครับ กดคำว่าดาวน์โหลด นะครับ ถ้าใครมีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ มีข้อมูล ยู อาร์ แอล ก็คือข้อมูลที่อยู่ของไฟล์ ไฟล์เป็นประเภทไหนบันทึกอยู่ในไดรฟ์ไหนอย่างเช่นตัวนี้บันทึกอยู่ในไดรฟ์ดาวน์โหลด Directory ดาวน์โหลดหรือโฟลเดอร์ดาวน์โหลด แล้วก็ในโฟลเดอร์ Document แล้วก็มีชื่อไฟล์ว่าตามนี้ .pdf ไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็เริ่มกดเริ่มดาวน์โหลด ถ้าใครไม่มีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดมันจะเด้งขึ้นมา เมนูนี้ถ้าเป็นเบราว์เซอร์ Google Chrome แต่ถ้าเป็นเบราว์เซอร์อื่นๆมันก็จะขึ้นแถวๆนี้ เราก็เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วทำการปริ้นหรือว่าเซฟลงไปในแฟลชไดรฟ์ ใน memory card อะไรของเราก็ว่าไป นะครับ แต่ถ้าใครปริ้นได้มีเครื่องปริ้นเสียบอยู่กับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก หรือว่าปริ้นผ่านโทรศัพท์มือถือโดยการใช้ฟังก์ชัน Wi-Fi Bluetooth ปริ้นกับเครื่องปริ้นมันเป็นระบบ รับสัญญาณ wireless ได้ ก็กดปริ้นไปได้เลย นะครับ ต่อไปมาดูงานชิ้นต่อไปงานชิ้นที่สองคือใบงานที่สอง นะฮะ อันนี้คือโดยเนื้อหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ตหรือหนังสือเรียนวิชาวิธีการคำนวณ วิธีการหาคำตอบง่ายที่สุดคือหาจากเน็ตแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับตัวนี้เป็นลิงก์เรียนเนี่ย หาไว้ให้หมดแล้ว คลิกเข้ามาก็เข้ามาที่ลิงก์เรียนได้เลย ใบงานเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมเปิดหน้าต่างใหม่ และทำการปริ้นหรือว่าดาวน์โหลด ที่จะเก็บไปปริ้นที่อื่นได้ ใบงานตัวนี้ นักเรียนมีแนวคิดหรือวิธีการแก้ปัญหาจากสถานการณ์ที่กำหนดให้อย่างไรจงอธิบายอย่างละเอียดโดยใช้ภาพและสัญลักษณ์หรือข้อความ ตัวนี้มันจะมีตัวอย่างให้ดูอยู่ นะครับตัวอย่างในนี้ เราดูตัวอย่างในนี้แล้ว เอามาเริ่ม ทำแผนภาพ flowchart หรือว่า pseudocode การสร้างผังงานลำดับเบื้องต้นตัวอย่างดูในนี้เลยครับ และเรามาคิดเองทำเองในนี้ ตัวยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะทำเกี่ยวกับ การตื่นนอน จากบ้านแล้วก็มาที่โรงเรียนอย่างเงี้ยลำดับขั้น มีอะไรบ้าง ก็เริ่มจากตื่นนอนเก็บที่นอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรยังไงเงี้ยเราก็เขียนเป็นเงื่อนไขออกมามันจะมีตัวอย่างให้ดูอยู่ในวิดีโอตัวนี้นะครับ งานชิ้นที่สาม ตัวนี้ นะครับจะมีตัวอย่างแนวทางคำตอบให้ดูอยู่ อันนี้คือแนวทางคำตอบแต่เราต้องเอามาสร้างเอง นะครับโดยที่ไม่ซ้ำกับตัวอย่างคำตอบ ลิงก์เรียนเหมือนเดิมครับในนี้ลิงก์เรียน งานชิ้นที่สี่เป็นงานที่สี่เหมือนกันครับมีลิงก์เรียนให้ ฮะ แล้วก็มีตัวอย่างในการเขียนให้แบบนี้ นะครับ อย่างนี้ งานชิ้นที่ห้าเหมือนกันครับมีลิงก์เรียนให้ อันนี้คือใบงานตัวอย่าง อันนี้คือตัวอย่างใบงาน ถ้าอยากเห็นชัดเปิดให้เปิดหน้าต่างใหม่จะได้เห็นชัดขึ้น อันนี้ตัวอย่างเวลาเราเขียนออกมาให้เขียนในนี้ นะครับเขียนตามนี้เลยเนี่ยตัวอย่างเนี่ย เริ่มใช้งานโปรแกรมเนี่ย i เท่ากับศูนย์ไปข้างหน้าอย่างเงี้ย ไปข้างหน้ากี่ครั้งเนี่ย move and get เนี่ยเดินกี่ครั้ง ไปข้างหน้าแล้วก็ให้มันตัดสินอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้เราไม่เราไม่ได้เขียนนี้อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแต่ให้เรานำข้อความจากตรงเนี้ยเอามาใส่ให้มันถูกเรียงระดับขั้นตอนให้มันถูกแค่นั้นเอง หมดแล้วครับ หมดแล้วมีแค่นี้อันนี้วิทยาการคำนวณ ต่อไปไปดูรายวิชาหน้าที่พลเมือง ใครจะดูด้านนี้ก็ได้แต่ง่ายสุดคือเลื่อนลงมาดูตรงนี้ในปุ่มสีแดงจะมีหน้าที่พลเมืองตรงนี้คลิกเข้าไป มาที่ระดับชั้นของตัวเองป หก จะคลิกที่ภาพคลิกที่ตัวหนังสือตัวนี้ก็ได้ หน้าที่พลเมืองป หก จะมีทั้งหมดยี่สิบใบงานในภาคเรียนที่หนึ่ง เราไปดูใบงานที่หนึ่งถึงสิบก่อน เหมือนกันครับทำเหมือนกันเหมือนกับรายวิชาวิทยาการคำนวณเลยกดเข้าไปตัวนี้สามารถปริ้น หรือว่าเซฟเข้าไปในแฟลชไดรฟ์ที่เอาไปปริ้นที่อื่นได้ อันนี้ก็ทำเหมือนกัน เหมือนกันที่กล่าวมามีลิงก์เรียนให้ พยายามอ่าน choice ดีๆนะครับ อันนี้คือ ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ตัดแปะนะ แต่ว่าให้ตอบคำถามโดยมีรูปภาพเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆ นะครับพยายามอ่านอ่านคำสั่งอ่านโจทย์ให้ให้ชัดเจนโจทย์ถามอะไรก็ตอบแค่นั้น ไปงานที่สี่ งานที่ห้าอย่างเช่นตัวนี้มันมีตัวอย่างให้ดูเราก็ทำตามตัวอย่าง เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยมันเป็นภาพบัตรภาพ เราไม่ต้องตัดแปะครับมันมีแค่การตอบคำถามโดยมีรูปภาพประกอบให้แค่นั้นเอง จะอธิบายในส่วนของตัวนี้หน่อยก็คือ การสร้างโครงงาน ให้เรา คล้ายๆว่าเขียนร่างขึ้นมาจำลองขึ้นมา ว่าเราอยากทำอะไรอะไรยังไงโดยมีตัวอย่างจากตรงนี้ หรือเราจะเข้าไปดูข้อมูลจากตัวอย่างของเขาแล้วนำมาตอบในนี้ก็ได้เช่นกัน คืออยากให้เรารู้แนวทางในการทำโครงงานแค่นั้นเอง ว่ามีหัวข้อองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับ จบแล้วใบงานที่หนึ่งถึงสิบ ต่อไป เราไม่ต้องกลับไป ตรงนี้นะเรามาดูตรงนี้เลย เนี่ยกลับมาตรงนี้ หน้าที่ป หก ก็จะกลับมาหน้านี้ใบงานที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เหมือนกันครับมีลิงก์ให้เรียน แล้วก็มีใบงานให้ ถามตอบธรรมดาครับ มีแค่นี้เองใบงานแค่นี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็นในใบความรู้ ให้เราอ่านเป็นคำชี้แจงแล้วก็ตอบคำถามแค่นี้ อ่านี่เหมือนกันมีการตอบคำถาม งานที่สิบสาม แสดงความคิดเห็นภาพดังกล่าวตอบคำถาม งานชิ้นที่สิบสี่มีลิงก์ให้เรียนนะครับ ตอบคำถามงานชิ้นที่สิบห้าเหมือนกันครับ ตอบคำถาม งานที่สิบหก ตอบคำถามเหมือนกันงานชิ้นที่สิบเจ็ด ตอบคำถามเหมือนกันงานชิ้นที่สิบแปด เหมือนกันครับ งานชิ้นที่สิบเก้ามีภาพประกอบให้ดู แล้วก็ตอบคำถาม สิบเก้า ยี่สิบต่อกันเลยครับ มีประมาณนี้ครับ ยี่สิบเป็นงานวิชาหน้าที่พลเมือง ประมาณนี้ โอเคเนาะ ใครสงสัยตรงไหนก็สามารถมาถามได้นะครับ